นานากคสองสามสองปีเลยเนาะอยู่ในโควิดไอ้หลักโควิดนะชุนใช่จ้ะไปไหนครับครับช่วงนี้ท่องเที่ยวบ่อยเข้าป่าบ่อยเข้าป่าบ่อยว่างนะฟาดจนพายกันทั้งคู่ก็ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับแล้วก็กระชับมีดีด้วยเหมือนเราได้ไปทำอะไรแบบลำบากลำบากได้เวอะไรด้วยกันมันก็เพิ่มกระชับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าใช่วงนี้ก็อย่างที้ด้เพราะว่าโควิด มันไงก็ต้องอยู่บ้านป็นอย่างเดียวไปหาธรรมชาติจริงปกติก็ชอบอยู่แล้วคือชอบเป็นพวกลุยๆกันอยู่แล้วครับแต่ว่าพอช่วงงานเยอะๆมันเดินทางแบบนี้มันใช้เวลานานนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเพราะช่วงนี้เวลาว่างว่าเป็นอาทิตย์เลยก็เออถือโอกาสไปเลยเวลาไปที่หน้าที่ใครทําอะไรกันบ้างพี่โดมก็ผมขับรถแน่นอนยาวไปโยงอาหารต่างๆผมทําอาหารแล้วน้องเาช่วยเก็บช่วยอะไรย่างเงี้ยใช่แต่ว่าบ้านมันไปยากพี่โด มันจะไปแต่ลริาจริงๆมันก็ถือว่าเป็นภาระก็เป็นบางทีก็แบบบางคนไม่เข้าใจแบบป็นนอนแรมก็ได้มไ้ยผมไม่เหมือนกันนะตรงนี้เนี่ยตรงจุดที่เราไปนอนเนี่ยมันเปิดมาเนี่ยวิวแบบโอ้โหแับล้านใช่ไหมครับบางทีโรงแรมไม่สามารถให้ตอบโจทย์อย่างนี้ได้ก่อนหน้านี้พี่โน่แบบเขาจะชอบชื่อทะเลอะไรอย่างเงี้ยพอเราเข้าป่าก็คือมันหนีโลกในที่หนาวเราก็คิดว่าหน้าหนาวเราก็ควรจะไปภูเขาในป่าแบบนี้ใช่ไหมครับ งไทยก็สวยทั้งสองอย่างทั้งทะเลทั้งภูเขาไปแล้วมันไปเจออะไรแปลกๆบ้างไหมพี่โดมก็มีมีที่เราไปส่วนใหญ่เราจะเลี่ยงสุกสาวเพราะเรากลัวคนเยอะบางทีไปเนี่ยทั้งเขาทั้งหุบเขาเนี่ยมีแค่เราสองคนอ่ะบางทีก็เปลี่ยวแบบไม่กลัวไม่กลัวกลัวเหมือนกันไม่บางทีเออเ้อคนไม่เยอะดีเนาะพอสักพักเริ่มแบบจะมืดเริ่มวังเวงจะโอ้โหเนี่ยเราเสี่ยงหรือเปล่าเพราะว่า มากับผู้หญิงด้วยบางทีเราใช่ไหมครับถ้าผู้ชายคนเดียวหรือว่าไปอ่ะไปนานจุดกี่ครั้งแบบว่าอุ้เราไปทันทีก็เป็นเป็นอาทิตย์เลยน้องชายก็เข้าไปอยู่เรื่อยเรื่อยเจอเหตุการณ์อะไรลำบากลำบากพี่แบบว่าพี่เมทันเขามีอดใจแล้วหรือยังไหมคะคือน้องก็หนาวประเภทว่าคือนางต้องล้างจานเนี่ยแล้วพอน้ำมันเย็นมากนะก็แบบอดโอ้ยอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจนตอนหลังเราก็คิดได้แบบกทำไมไม่ซื้อถุงมือมาถุงมือยางอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเอ้เพนทางีก็โอเคมีตัวช่วยแต่พวกสักตว์่ายอย่างงี้ยไม่ไม่ไมไมยังไม่มีแต,มแต่ยังไม่มีแต่ก็บางบางจุดก็ต้องมีระวังเหมือนกันบางที่ที่ดูแล้วเขาบอกว่ามันมีเสือออกมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปใช่มีนะครับมีบางอุทยานเขายังมีพวกนี้อยู่เลยขอบใจเพิ่มเตแบบนี้ความสวีมันมีขึ้นมากขึ้นเลยครับนี่ก็เหมือนเราก็ได้ช่วยเหลือกันนะครับไรเรื่องความสนิทมันสนิทกันมากแล้วว่าเราคบกันสิบปีแล้วนะทำงานมาสามปีแต่ก็ บางทีพอไปลำบากกบ้างถ้ามีทะเลาะกันนี้ิดๆอะไรเงี้ยพอแบบสีสันสนุกสนุกดนึงว่าพอเข้าบทมันต้องลำบากบางทีเหนื่อยก็เหนื่อยมันก็จะมีกิกกักกันบ้างอะไรเงี้ยเดอกยังไม่มาเด็กยังไม่มาปุ๊บอยู่คือผมกะจะหมดโควิดไหมหรือเปล่าว่าเมทัลเนี่ยเขาปุ๊บแพ้เยอะมากวัคซีนฉีดแรงๆก็ไม่ได้แพรวันนี้ก็แรงสุดก็ได้เนี่ยเหมือนพวกแอสตราอะไรเงี้ยถ้าไปฉีดแบบ ไปมาเป็นเอเราคิดผมว่าน่าจะหนักแน่เลยก็เลยคิดว่าถ้าซาแล้วฝากคันสะดวกสามารถที่จะไปเช็คอัพสุขภาพได้ตลอดก็ค่อยมีก็ได้ดงว่าเปญนปัญหาใหญ่สุดมันคือเรื่องของสุขภาพใช่ครับน้องน้องจริงๆเป็นภูมิแพ้หนักมากคือเคยไปทําเทสแพ้เป็นร้อยอย่างเลยนะใช่ที่จิ้มแขนนี่ะแต่ตัวพี่น้องแข็งแรงอยู่ใช่แล้วน้องก็ยังเด็กผมว่า30ก็ยังได้ก่อนนั้งรีบภูมิภพว่าน้องกลัวๆอะไรเขาเยก็ตัดสินว่า ก็งงเหมือนกันว่ามาองไรเพราะว่าคือมันเป็นช็อตบังเอิญเนาะคือพอเป็นภาพดิ่งบางทีจังหวะมือมาถ้าเราเป็นนท้องก็อาจจะแชทแคปเจอร์พอดีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าตั้งใจจะมาลูบหรืออะไรแต่ตอนนี้เราก็กลับประท้องเหมือนมางเอิญไปแล้วสายฝ่อไปแล้วผมก็แทนขึ้นทุกวันผมทองไปแล้วตอนด้ับก็ตามตามสไตล์เราครับผมว่าบางทีก็เราก็อยากจะปรับลุกตัวเองให้มัน ดีขึ้นให้เราเกิดการศึกษาคุณหมอกไหมครับถ้าเกิดแบบเขาแบบมีน้องจริงๆแล้วมันมันจะส่งผลกับยังไงบ้างครับคือผมว่าอย่างน้อยเราควรจะมีเวลาเตรียมตัวกับสุขภาพเรื่องจะจะมีลูกใช่ไหมครับเพราถ้าเกิดมีเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องอะไรเนี้ยอาจจะต้องปรึกษาเพิ่มว่าจะเสริมเรื่องอาหารอะไรที่มันช่วยเรื่องตรงนี้ด้วยคือเขาบอกว่านะผมผมยกตัวอย่างคุณแม่ผมอย่างเงี้ยครับคือเป็นคนผมผมแบบผมสวยมากเลยสมัยก่อนที่จะมีผม พอมีผมเนี่ยผมเสียไปเลยอันนี้มันเป็นเอฟเฟกของการที่บางทีเรามีการดูดงนวิตามินหรืออะไรไปจากร่างกายคลนี้คือพ้อมเครับเป็นธรรมชาติมันเป็นกฎเกณฑ์ก็เกรงว่าถ้าเกิดเป็นท่านใช่ถ้าต้องสูญเสียอะไรบางอย่างแบบร่างกายไม่แข็งแรงใช่ผมมองว่าคือสมมติเราบกขาดอยู่แล้วเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือความแข็งแรงตรงนี้ถ้าจะมีมันก็ต้องยิ่งเสริมไปให้ยิ่งเยอะๆใช่ไหมฮะเพื่อการเรื่องตรงนี้แต่คุณหมอ ก็อยากทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดก่อนนะครับมาแรก่อถ้ามันไม่ได้จริงๆไม่ต้องทำเพราะั้นเดี๋ยวไว้สเต็ปต่อไปมีกำหนดมีกำหนดไมครับต้องมีจริงๆปลายปีนี้อยากมีแล้วครับถ้าทุกอย่างโควิดดูท่าทางก็น่าจะจบแล้วสัญญาจะดีแล้วเนา กีนอย่าจะปล่อยแล้วก็ต้องลุยแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงเลี้ยงก็เจอหน้าก็ถามกันทุกครั้งจะไม่ปะโย์มนเก็บกันถามบ้านที่เรากำลังสร้างอยู่ไหมครับพี่โดมบ้านก็ต้องหยุดเพราะโควิดแต่ตอนนี้กลับมาทำบ้านแล้วครับฝุ่นนี่หนักมากเจ้าตัวก็ยิ่งแพ้แบบใช่ทั้งปูนทั้งอะไรแบบตอนนี้บ้านนี่มาลุมมาตุ้มเลยครับต้องย้ายไปอยู่ตึกข้างบ้านกันอยู่ตอนนี้ใช่ ประมาณ40แล้วครับเร่งาปปีนี้เมือนเร่งเลยคือผิดแผนมานานก็ช่วงเดลต้าเราก็ไม่อยากให้คนเยอะๆเข้ามาในบ้านนะผมรู้สึกว่าก็ใช่ครับช่างมาทันทีแล้วยี่สิบคนควรจะต้องใช่ก็เป็นมาตรการด้วยอะไรด้วยแต่ตอนนี้ก็ก้าเริ่มคลายใช่ก็ถามมาาแล้วคราคาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่คร่บ ปลายปีนี้ครับงบประมาณเกินเลยไหมครับพี่ต้อมนิดหนึ่งงบประมาณเลยครับบยานใหญ่แล้วครับแต่ผมก็อยากทําให้ดีผมคิดว่าหลังนี้ถ้าพอทําใหม่น่าจะอยู่ไปได้อีกนานเลยใช่ตอนนี้เป็นกี่หลักกันพี่ต้อะไรนะครับเป็นกี่หลักอุ้ยเป็นลมตรงนี้ยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยแล้วล่ะวางไว้เท่าไหร่ครับตอนแรกประมาณนี้แต่ในนี้ไม่มีตกแต่งนะเรารื้อเลยไม่ต้องแต่งอยู่แล้วเดี๋ยวของที่อยากแพงเลยไม่เหมือนตะก่อที่ทำบ้าน เดี๋ยวได้ถึงความแซ่บของของคณสีเข้าหน่อยครับเป็นคือแค่แซ่บมากเคือสุดยครับเหมือนได้แฟนใหม่ทุกวันเลยเปลี่ยนสีผมพี่เรามีตีกรอบอะไรน้องไม่มีเลยนะเรื่องนี้เราเราไม่กล้าก่ายน้องก็น้องก็ไม่ไม่มายุ่งกับไลฟ์สไตล์อะไรของผมแบบนั้นผมก็เขาจะหนีด้วยก็ถึงจะอยู่กันสบายๆเขาแหวกเลึกเหมือนกันนะครับพี่เรผมว่าก็ถ้าอันไหนที่ที่ดูแล้วมันเกินไปเราก็เตือนรน่อแต่ผมว่าบางทีก็ ก็ต้องมีบ้างนะสามสิบแล้วก็ไม่ใช่เด็กแล้วแัดตัวพี่โดมก็ไม่เบาก็ปรับเพื่อปรับตัวเองเหมือนกันเพื่อให้เขารู้สึกว่าถ้าอสระภาพเดี๋ยวโกนหลังจากทรงนี้ก็ต้องโกนแล้วก็ไม่เหลือแล้วนะทำไมมันเป็นทรงนี้ได้ไงครับพี่ดวงหาผมถ่ายเพลงใหม่ครับแล้วก็มันคือบทมันต้องเล่นเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีบทใน MV อะไรเงี้ยใช่ เรื่องเรื่องงเรื่องงานปีนี้ก็น่าจะได้กลับมาเยอะขึ้นใช่คือช่วงโควิดก็ทำเพลงไว้หมดแล้วครับเนี่ยรอปล่อยอัลบั้มอย่างเดียวกำลังทำโปรโมทอยู่คือปล่อยไว้นี่ในช่วงยุคตัวเองนี่เพิ่งเปิดใหม่เองใช่ครับพี่ใช่เพิเปิดปล่อยทางนั้านเลยใช่ครับกี่เพลงครับพี่เปินี่ย ็โอเคนะครับพี่เพิ่งเปิดใหม่เพราะเดิมเราลงรายการเราลงคลิปอะไรของเราไปหมดคือเดี๋ยวนี้มันทาง YouTube เขาจะแบ่งเป็น YouTube Music เพราะฉะนั้นควรจะต้องแยกกัน้วก็เลยตัดสินใจว่าเปิดอีกช่องเลยลงแต่เพลงอย่างเดียวครับอย่างผมวันที่24นี้ครับฝากไปด้วยครับก็เป็นซิงเกิลใหม่ซิงเกิลที่4ของอารบับ้าใหม่และหลังจากนี้ก็จะมีอาลบับ้าเต็มออกมาใครที่เป็นแฟนๆกันมาตลอดอยากให้ติดตามเพราะว่าทำเป็นทั้งแผ่นเสียงด้วยแล้วก็ เป็นอัลบั้มแรกๆในไทยเลยล่ะครับที่บันทึกเสียงในระบบแบบ Dolby Atmos ก็คือถ้าใครมาอุปกรณ์ของ Atmos ที่รองรับเนี่ยเขจะได้รับกัทดลในการฝังใช่ครับโอเคครับฟังดีมากเลยมอะไรนะครับที่คิดจะไปมันเป็นองไรเป็น Pop Rock Electronic อะไรเหมือนเดิมครับสไตล์อย่างที่ผมทำใช่ครับโอเคะคอับพี่เป็โปรโมทเพลงด้วย